เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ufacafe เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ วันนี้เรามาเล่น Wild Fireworks นะครับ ดอกไม้ไฟวายนะฮะ โอเค โอเค มาเริ่มเล่นกันเลยนะทุกคน พกทุนมาไม่เยอะนะทุกคนวันนี้จริงๆ ไม่เยอะจริงๆ แค่ สามพัน นะ
Do you ever feel
เราจะเริ่มต้นเบ็ดกันที่
like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again?
หนึ่งร้อยบาท สามสิบครั้งนะทุกคนอ่ะ ลองดู เกมนี้เป็นช่วงเวลา แตกดีนะครับ
Do you ever feel feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in?
ช่วงเวลา ห้าโมงเย็นถึง ห้าทุ่มนะฮะทุกคน ค่าย พีจี นะครับเว็บ ยู ฟ่าคาเฟ่ครับ
Do you ever feel already buried deep, six feet under screens, but no one seems to hear a thing?
โอเค โอ้โห เฮ้ย หายไปแล้วหนึ่งพัน
Do you know that there's still a chance for you?
หายไปอู้ ไอ้เหี้ย เอ้ย
If there's a spark in you,
หายไปแล้วนะครับหนึ่งพันบาท
you just gotta ignite the light and let it shine.
ก็ รอดูกันไป โอ้โห สามร้อย
Just
โอเค ไปต่อกันเลย
on the night
เออ วายมาเยอะก็จริงนะ แต่ก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะทุกคนตอนนี้ อืม ขอวายแบบเต็มจอดิ ให้มันสมชื่อเกมหน่อยวะ เออ scatter อีกตัว ไอ้เวน <laughs> อืม เฮ้ย โอ้โห วายเมื่อกี้แม่งผ่าน ผ่านไปแบบซื่อๆเลยอ่ะ อืม
You don't have to feel like a wasted space.
เบ็ดไปเลยสองร้อยทุกคนโอเค เทหมดหน้าตัก
You're original, cannot be replaced.
ตายคือตาย
If you only knew what the future holds after a hurricane comes a rainbow.
หุย เอาไงดีวะ
Maybe a reason why
เออ หมุนต่อไปเลย
all the doors are closed, so you could open one that leads you to the perfect road, like a lightning bolt.
กลัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ดอกนี้ เฮ้ย เฮ้ย
Your heart will glow, and when it's time to go, you just gotta ignite the light
เฮ้ยขอเหอะ ขอเหอะ ตัว เดียว ตัวเดียว เอ้ย เข้าว่ะ เย็ดโด นึกว่าจะตายแล้วเมื่อกี้ เย็ดเค นึกว่าตายแล้วเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
and
เครดิตเหลือสามร้อย
shine. Just
เออ สองพันสี่ได้ทุนคืนแล้วทุกคน ได้กำไรแล้วอ่ะ โอ้โห วายต่อเนื่อง ต่อเนื่อง เยดโด เกือบหมดความหวังนั่งนะตารินนะฮะ เกือบกินมาม่ากันเลยทีเดียว โอ้โห หกพันสองทุกคน เฮ้ย ได้กำไรมาแล้วทุกคน เหลือแปดครั้งนะ อือหือ เยด ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ คุยเหอะ เฮ้ย วายมา เออ เรียงกันดิ โห วายค้างเหรอตอนเนี้ย โอ้โห สี่พันห้า เฮ้ย เมื่อกี้ทุนเกือบเกือบจะหมดแล้วนะ เกือบหมดเลยล่ะ เหลือกระติดเดียว ทุกคน มาอีกละ สามพันหก เย็ด โด สุดยอดจริงๆ ดูดิ สี่พันห้ามาอีกแล้ว โอ้โห อื อ คิดถูกอยู่เหมือนกันนะที่ปรับ bet เป็นสองร้อยทุกคน โอเค วืดปะ โอเคไม้สุดท้ายวืดไปก็ช่างมันนะครับ ตอนนี้เราโหหมื่นเก้าอ่ะ ทุนสามพันทุกคน ไม่ได้ซื้อฟีเจอร์ทั้งนั้นนะครับทุกคน โอเคสำหรับใครอยากสมัครสมาชิกนะครับ ก็ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ